ไปดู frame rate กันก่อนดีกว่า แป๊บนึงนะผมใช้โปรแกรม2 frame rate ครับ มาละ frame rate ขึ้นจอปะขึ้นเนาะ เห็นนะครับเห็นเนาะ ไว้ดู frame rate กันนะว่า ผมทำ frame rate ได้เท่าไหร่นะครับ <coughs> โปรแกรมทำ frame rate นะครับตอนนี้วิ่งอยู่60อุณหภูมิก็ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะลองปรับ ให้เป็น remaster ดู ก็ใช้โหมดต่ำนะครับ ลองปรับเป็นโหมด remaster ลอง stream แบบ remaster กันดูดีกว่า นะครับ ว่าไหวไหมไม่ไหวอะไรยังไง อยู่ก็ได้นะผมว่ามันก็ได้นะ ทำไมภาพมันแปลกๆวะ ปรับเป็นไม่ใช่งาน นะภาพดูแบบ สวยขึ้นป่ะ ครับ มีใครชอบแบบ remaster ป่ะมี remaster ป่ะ ครับคนน้อยตอนนี้ก็มีปัญหาอะไรครับ ลบรอยหยักคลื่นลองใช้แบบนี้ดูดิ ลบรอยหยักคลื่นเหรอ ประมาณนี้แล้วกัน เอฟเฟกต์อลังการมากเนี่ยฮะ สวยงามขึ้นครับสวยงามขึ้นเยอะ สวยงามขึ้นเยอะฮะ ถือว่างานดีขึ้นเยอะเลย นะครับ งานดีขึ้น <laughs> งานดีขึ้นเยอะเลยนะ เห็นเอฟเฟกต์โล่เห็นไหม เห็นเอฟเฟกต์โล่แบบ สวย แต่ frame rate ร่วงแบบร่วงต่ำบางทีอะ ลองไม่ใช้งานเนี่ย frame rate บางทีมันดิ่งไปถึง30เลยฮะ แล้วเรามาพูดเรื่อง frame rate กันใช่ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราพูดเรื่องอัพเดทแพทดีกว่าเนาะ อัปเดต patch วันนี้นะครับสำหรับ Black Desert วันนี้ผมไม่เปิดกล้องนะครับพอดียังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืน นะครับเมื่อคืนนอนไม่หลับเนาะ ดีดนิดนึงนะครับไป stream Dead by มาแล้วนอนไม่หลับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า กิจกรรมเขามีอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แป๊บนึงนะสักครู่สักครู่ โอเคเราไปดูร้านค้าเพร์ลก่อนดีกว่านะครับ อัปเดตร้านค้าเพร์ลมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับ อัปเดตร้านค้าเพร์ล ใน Black Desert โอ้ warrior ชุดใหม่มาเหรอ ไอชุดใหม่มาอีกแล้วอ่ะ โอ้ชุดเก่า เก่าอย่างอันนี้เลย warrior ชุดใหม่มาอีกแล้วฮะ เท่นะเท่นะดีไซน์นี้เท่ครับ รู้สึกน่าจะเป็นชุดทุกชุดปะที่มานะครับน่าจะเป็นทุกชุดปะ หรือมีแต่ warrior อาชีพอื่นนี่ไหม Ranger Guardian ไม่มีมีแต่ warrior เหรอเฮ้ย เราโดนด่าลูกเจมอีกหรอก warrior มาว่ะชุดใหม่มาเท่ดิ นะครับ เขาขายถ่ายถาวรไม่ใช่เหรอใช่ไหม ครับถ่ายขายถาวรเนาะ warrior โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าร้านค้าเพร์ลมีอะไรน่า อัปเดตเข้ามาครับอย่างแรกเลยชุด warrior เนาะ ชุด warrior ชุดนี้ ผมว่าดาบมันเท่ดีนะ ดาบเท่ดีครับดาบเท่ดี ดาบใหญ่อ่ะ ก็มาดูฮอสไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมอีเวนต์นะครับกิจกรรมที่เข้ามานะ อ๋อนี่ขายรายวันนะครับ ขายรายวันขายถึงวันไหนเอ่ยไม่บอกเหรอ ซื้อเลยคุ้มนะครับ ไม่เพิ่มอัตราการ drop นะครับเป็นขาย item เป็นรายวันนะครับในราคา1 ล้านนะครับหน่วยเงินเกมนี้ไม่รู้จำอะไร silver ป่ะ นะก็พูดเส้นนี้แล้วไปเอา ถ้าพูดเส้นนี้นี่คือฮาเลย นะครับก็คือ ซื้อไปนะครับแล้วมีเต่าด้วยเต่าทำอะไรได้เต่า ทำอะไรเอ่ยตัวสอนโจรภัย เก็บ item เอ้าเก็บ item เหมือนกันเหรอเบิ้ลของปะเนี่ย ความทนทานช้าลงมันเราเลือกได้ป่ะว่าเราจะเอาอันไหน ได้กัน3เต่าทำอะไรได้อะ ไม่รู้ครับ ผูกพันที่ได้รับรวม เต่าเราไม่รู้ว่าได้อะไรอ่ะ ดีป่ะเต่า ครับ ของขายก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะ อัปเดตรู้สึกว่าคนเหมือนเขา จะเอาอาชีพใหม่มาเลยเนาะลืมพูดเรื่องอาชีพใหม่ครับ อาชีพใหม่นะน่าจะเข้ามาเหมือนกันนะครับอาชีพใหม่ นะอาชีพใหม่จะเข้ามานะครับ เขาก็เลยเอาใบที่มาขายเนาะใบเนี่ย ใบ ไม่เปลี่ยนค่ารักษานะครับ นะไม่เปลี่ยนค่ารักษาแล้วก็ใบ เปลี่ยนอาวุธนะครับมาขายเนาะ จากปกติ 1,500 หรือ 1,200 นะครับ ก็ขายเรียกได้ว่า ขายกันกระหน่ำ summer sale ต้อนรับอาชีพใหม่เนาะ โอเคเราไปดู นี่กันดีกว่านะครับดู patch อัปเดตว่าวันนี้เรามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับไปดูแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค patch อัปเดตส่วนของ patch อัปเดตนะครับจะเริ่มมาตั้งแต่ตรงหน้าตรงประมาณตรงนี้เนาะ เราไปดูแล้วนะครับสินค้าราคาร้านเพร์ลนะเราไปดูแล้วเราไปดูร้านค้าลับของแพทลิจิโอดีกว่านะครับ เอามาจำหน่ายใหม่เหรอเริ่มตั้งแต่กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 27 นะครับ ไอเทมก็คือร้านค้าลับแพทลิจิโอนะครับอยู่ก็คือเป็นร้านค้าที่อยู่ตามเมืองต่างๆเนาะเป็นพ่อค้าลับนะครับจะจำหน่ายของรอบนี้เป็นสินค้าพาร์ทเหรอ โอเคนะครับจะจำหน่ายระหว่าง 4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้าตามเวลาในเกมนะจ๊ะไปเลย หมดแล้วครับไม่มีอะไร แล้วก็ เทพีอยู่ข้างเรากิจกรรมนี้ นะครับ สายตาของผู้ดำ ของผู้ดำที่มองมามันช่างเย็นชาเหลือเกิน แต่ท่านจะได้กังวลไปยังไงเทพี ก็อยู่ข้างท่านอยู่เสมอแล้วร่วม วัดดวงกับเทพีแห่งโชค <laughs> ไม่ก็กิจกรรมอะไรเนี่ยชากาทูเริ่มแจกทองอ๋อชากาทูรวยอะแจกทองว่ะ รับไปที่กิจกรรมรวบรวมนะครับก็คือล่ามอนสเตอร์รวบรวมตกปลาภายในเวลากิจกรรมนะครับ มีโอกาสได้รับทองแท่งชากาทูในราคาสูง ไม่ <coughs> สามารถรับไอเทมดังกล่าวได้จากการตักน้ำการขุดหรือการรีดนมนะครับไอเทมกิจกรรมชากาทูสามารถไปขายร้านค้าได้ที่3 ล้าน silver นะครับเกมนี้ใช้เงินเป็น silver เนาะ นะครับ นะ โอเค นะครับ1ชิ้นขายได้3 ล้าน silver เลยนะ ลองคิดดูว่าถ้าคุณฟาร์มเยอะๆเนี่ยเหมาะกับสายฟาร์ม ตกปลารวบรวมอะไร ได้เลยนะ ได้อยู่ครับกิจกรรมนี้ หากนำกิจกรรมทองสุ่มซากาชู10 อันไปผสมกับกิจกรรมกล่องทองนะครับก็จะได้อะไรเอ่ย เมื่อใช้กิจกรรมกล่องทอง อ๋อไอเทมดังกล่าวสุ่มนะครับทอง แท่งราคา 100G 1 อันถึง 9 อันโอ้ หรือทองแท่ง 1 kg 1 อัน 1 kg นี่ 100,000 ป่ะ เราใช้3เราใช้เท่าไหร่30เป็น 30M 30 silver 30 ล้าน silver มาแลกกล่องสุ่มไปตัวนี้เหรอ1 ถึง 9มันคุ้มเหรอครับ มันคุ้มเหรอไม่รู้ ว่าไม่คุ้มอ่ะ ยิ่งเชื่อมเกมนานยิ่งรวยกิจกรรมมาแล้วอ๋อเราไม่ต้องไปหาก็ได้เรารวบรวมด้วยกัน นี่ก็ได้ครับ กิจกรรมนี้ถึงวันที่20วันที่3เนาะวันที่3ที่3ก็จะเป็น สัปดาห์หน้าอีกนะครับ วันที่8 RO เปิดเนาะ <laughs> อันนี้เป็นอย่างนี้มันเรียกมาอย่างนี้ฮะ เป็นของอาทิตย์หน้าๆอีกไปอีกถือว่าได้เยอะนะได้เยอะนะครับเป็นทั้งหมดกี่วันเอ่ย วันละกี่อันวันละ3เนาะ1ฮะวันนี้ยังไม่นับนะครับต้องนับตั้งแต่วันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14วัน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 นะครับ14 14คูณเท่าไหร่3 3อย่างละ3ใช่ไหม3 6 9 14คูณ9ไป ทั้งหมด ประมาณ126 silver นะครับ126ล้าน silver ที่จะได้ในการที่เราแค่ login นะครับแค่ login เกมเนี่ย ได้เลยนะครับ121ล้าน silver คุณไม่ต้องทำอะไรคุณแค่ login เกม แต่ไม่คุณก็ไปฟาร์มก็ได้ฟาร์มก็ได้1อันต่อ3ล้าน silver ผมว่าโอเคนะ เขาทำกิจกรรมมาดีอยู่เนี้ย กิจกรรมโยนหรือไม่โยนดีอันนี้เป็นโยนลูกเต๋าใช่ปะ กิจกรรมเริ่มแต่วันนี้ครับถึงวันที่3มิถุนายนนะจ๊ะ เมื่อเริ่มรวมเก็บโยนลูกเต๋านะครับ ช่องเอาไปบอกจำนวนช่องโอ้ได้จองชาคาทูแล้วเยียบยับอ่ะไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า ได้เห็นภาพนะ นี่ฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ โอเคก็จะมีของเนาะกล่องชาคาทูก็จะมีจากกล่อง2กล่องนะครับก็คือกล่องชีวิตกับกล่องต่อสู้ครับเราลองดูไปดิ เปิดไปผมได้ buff ฮะโอ้โหได้ buff อะไรครับ buff ความเร็วในการโจมตี ถามคำเดียวครับเพื่ออะไรฮะ เพื่ออะไรครับฮัลโหล เพื่ออะไร ไม่ได้ฟาร์ม ไม่ได้ฟาร์ม โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ ไอเทมสุ่มเมื่อหยุดสุ่ม อันนี้ก็เป็นลูกเต๋านะครับไม่มีอะไรมากเนาะ โอเคเป็นโอมะลึกกุย ไอเทมจุมานะครับเริ่ม20นะครับอัตราการ drop ออกจะเริ่มขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่3มิถุนายนนะจ๊ะ สึกจะหมดแล้วนะครับ เป็นประกาศจาก GM ยิ่งเชื่อมนานยิ่งรวยคืออะไรนะครับเพราะความควรทราบนะครับ รวมเวลาในการเชื่อมต่อปกติ อาจเกิดความล่าช้าเมื่อย้ายเซิร์ฟเวอร์ปรับตัวละครและหน้าตาตัวละคร กิจกรรมที่ 3 โยนหรือไม่โยนดีนะ ผลประโยชน์ของกิจกรรมนี้จะมีผล ในเวลาเท่านั้น buff ที่ได้รับจากการผจญภัยจะทูตดำจะถูกใช้งานในเวลา 120 นาทีจำนวนการทอยลูกเต๋าจะถูกรีเซ็ตทุกวันเวลาตี 5และจำนวนที่ไม่ได้ทอยจะถูกสะสมไม่ถูกสะสม ก็คือคุณต้องทอยให้ครบนะครับในแต่ละวันโดยการทอยสุดได้ 5 ครั้งต่อวัน 5 ครั้งเหรอ ผมไม่ได้ 3เหรอ ผมทอย 5เหรอเฮ้ยทอยได้ 5ทอยได้ 5จริงด้วย ทอยได้เวลา 4 ครั้ง โอ้มันนึกคือไอเทมจมมาสามารถตรวจสอบได้ในธนาคารเพิร์ลโอเค นี่ซื้อของใบตาการ drop นะครับ โอเค หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมาใบไปใบวันเนี้ย ต้องนอนไม่ได้นอน นี่อ่านไปหมดแล้วนะ แพทอัพมาครับเป็นหนังสือ ของดอรินมอกกิน ไปดูดิ หนังสือใหม่มาอีกแล้วเลย เมื่อบรรลุเลเวล56ก็บรรลุแล้วนะครับ น่าจะต้องไปรับเนาะ สามารถทำการบันทึกไปโดยรับบันทึกของจากผู้ดำ ไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยการใช้อาวุธการอาวุธพลังนะ สามารถบันทึกได้โดยการนำไอเทมที่กำหนดอุปกรณ์เสริมประสิทธิภาพไปให้แก่อุปกรณ์ อ๋อ เขาไม่นับอาวุธพลังนะ โอเคหนังสือใหม่นะครับจะต้องหาวีทำเนาะ ผมไปนั่งหาวีทำแล้วกัน ภารกิจกิวใหม่ก็มาครับ รวบรวมเนาะรวบรวมซะ เนื้อย่างปลาลุนรอด นี่ก็เป็น quest กิวนะครับ เพิ่มไอเทมเตือน ไอเทมเพิ่มการเทรดทะเลนะครับ อ๋อ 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 ไม่ค่อยมีอะไรอะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรน่าสนเลย ว่าประมาณเนี้ยจบแล้ว จบแล้วไม่มีอะไร จบแล้ว ไม่มีอะไรเหรอไม่มีอะไรแล้ว นะครับไม่มีอะไรแล้ว <laughs> หมดแล้วจริงๆพูดมาแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไรละ ทำอะไรดี นั่นสิครับทำอะไรดี หมดแล้วอ่ะไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรทำด้วยอ่ะ <laughs> ไม่ได้ทำด้วยครับ ทำอะไรดีนะ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน อ๋อกระตุก frame rate ร่วงไป7เลยอะ เอาเรื่องปะ frame rate ร่วงยับอะ ร่วงเยอะเกินอะ frame rate อะ อาทิตย์ก็ร่วงเยอะเกินไป นะครับ เช่หมดแล้วกิจกรรมหมดแล้ว ทำอะไรดี นะครับ ตีมอสบอสโอเคมาไปตีบอสเดี๋ยว เดี๋ยวรับไปบอสรับไปบอสยังวะ รับแล้วเนาะ ไม่ได้รับแล้วนะ เราจะไปลองทำหนังสือเล่มใหม่ดู ไปลองทำหนังสือเล่มใหม่ดูได้ครับ จะได้มีคอนเทนต์อะไรทำด้วยนะ หนังสือเล่มใหม่นะครับการผจญภัยมันด้วยการผจญภัย ชาติเหล็กผู้ยิ่งใหญ่นี่ปะ ชื่ออันนี้ปะ สำเร็จจากผู้ดำนะครับเควสหนังสือใหม่ รู้สึกอาชีพใหม่จะเข้า แต่ถ้าอาชีพใหม่เข้าแล้วทำไมอันนี้ไม่เตรียมอ่ะ จุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่นะครับ เมื่อทำการบันทึกสำเร็จ เมื่อรับรางวัลจะได้รับผล buff อัตราการ drop บวกอีก 10% เวลา1ชั่วโมง buff นี้สามารถ ใช้ซ้ำกับคัมภีร์อื่นได้นะครับสำหรับ ให้แก่เขาเดี๋ยวเราทำไปคลิปแยกแล้วกันนะครับตอนนี้ อาวุธระดับโท สมอบเกาะระดับโทหนังสือมีกี่เล่มเอ่ย เดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่านะครับหนังสือ อันนี้ นะคลิปแบบนี้ทำแยกดีกว่า ครับอันนี้ก็17 นาที จบแล้ว ไม่มีอะไรเลย ไปเราปิดแบตเตอรี่มั้ง